โอเค กลับมาอีกครั้งกับ สามสิบเอ็ดครับ ตอนนี้ <coughs> อยู่ในเว็บเดิม เว็บเดิมเลย SLOTMGC เว็บเปิดใหม่เป็น SLOTXO อยากให้ลองเข้ามาเล่นดูเหมือนกัน มันแจกดีจริงๆ นะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงตอนนี้อยู่ในโลมา เอ่อ เบ็ด ผมเล่น มีทุนอยู่สองพันผมเล่นน้อยๆแล้วนะ ผมเล่นทีละสิบห้ากัน ตาสิบห้าบาท เราจะกดที่ออโต้ทีละยี่สิบครั้ง ไป หมุนไปเลย หมุนไปเลย สี่โล สามแจกัน มาแล้วหนึ่งคอมโบ โอ้โห ดาบลงอะไรอย่างงี้เนี่ย ไปต่อ ไปต่อ สามสิบ องุ่นลงมา ไม่มา ไอ้สัส <coughs> โอ้โห ได้อีกแล้ว ต่อไหม ไม่ต่อ โอ้ย ซิว่าวันนี้โลมาเราจะได้กันสักเท่าไหร่ ทุนอยู่สองพันบวกสักเท่าไหร่เดี๋ยวกับโลมาเนี่ย ลองเล่นตอนคืนดูมั่ง เขาเล่นตอนเช้าแล้วมันจะแตกดี ลองดูกลางคืนมันจะดีเหมือนตอนเช้าบ้างไหม เอาแล้วครับ โดนไปแล้ว โอ้ย สิบห้าวาย ได้มาอีกงุนสามตัว ขอจากกันลงมา เอ้ย ไม่สวยเลย ขอ free spin ขอ free spin สัก ห้า หวังเยอะไปป่าวะ <laughs> เอามาดูกันเรื่อยๆครับ เหลืออีกแปดหมวดเหลือแปด spin โอ้โห มาอีกแล้ว โล่ มันน่าจะได้แค่โล่เลยแหละ โห นิ่งเก็บเลย ไปต่อ นี่ หมอสิงโตลงมา ไม่ลง ไปกันเรื่อยๆฮะ หืม เกือบได้แล้วโบนัส เอ้ย ไม่มาวะ ขาดช่องเดียว โอ้ย ไหลอย่างงี้ไม่ดีแล้วมั้ง โห ไหลอย่างงี้ ห้าจากกัน ไปต่อที่องุ่นและโล่ โอ้โห ไปต่อ ได้แค่นี้ โอ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แล้วงั้นเราเพิ่ม bet เป็นสามสิบ แล้วก็บวก อีกยี่สิบ spin ไป จะได้สักเท่าไหร่วันนี้ ขอแบบ แตกหนัก สักรอบนึงได้ไหม โอ้ ลงมาต้องมีสิงโต โอ้โห ไม่มีอ่ะ เล่นกันไปเรื่อยๆครับ เฮ้ย หมุน เนี่ยมงกุฎลงมาตรงกลางเลย ไม่มา หัวลงมาคนเขาก็มีสูตร กดมือบ้าง auto spin เพิ่ม bet อะไรอย่างงี้บ้าง มันไม่เกี่ยวหรอก เกี่ยวอะ เนี่ย เฮ้ย โลมา ไหนดาบลงมาดิ แม่งไปลงฝั่งนู้น อืมโลเยอะเต็มเลย ถ้าโลมาตัวแรกนะ สบายเลย ไม่มา เหลือพันเจ็ดแล้ว อยากฟังสิงโตจังเลย มาหน่อยเว้ย แปดเหลือแปดสปิน จะเล่นทีละยี่สิบสปินนะครับ เฮ้ย ฟรีเกม ฟรีสี่ ฟรีห้า แจกกันลงมา ได้ห้า free spin ไป โลแต่ก่อน มาแล้ว ไม่ได้ต่อ free spin ไปเลยหนึ่ง แม่งเอ้ย เหลือสามที ลงมาสวยๆสักรอบดิ นี่ไงสวยๆได้ยี่สิบ องุ่นไม่ได้ โลสวยๆหนึ่ง จากกัน โอ้โหองุ่นห้า ดาบสวยไม่มา เหลือทีเดียว โอ้โห จบเลย ได้มาสองร้อยเจ็ดสิบ ยังไม่ได้ทุนคืนเลยเนี่ย เหลืออีกแปดที ไปต่อ โบนัสมาแล้ว ฟันสิงโตกันเลย เราจะไปแบบค่อยๆไปนะฮะ มาแบบซ้ายขวา ขวาซ้ายขวา ซ้ายแล้วกัน อืม กี่ดาบสองดาบมา มาทางขวาใช่ไหมแต่เราไปทางซ้ายกันเรื่อยๆ ดาบหนึ่ง โดนนะ ไม่โดนเหี้ยหลบเก่งจังวะ อืม ซ้ายทิ้งอะ สองดาบ มา โดน อีกทีนึง อีกทีนึง เฮ้ยทำหกร้อยแล้ว ที ตรงกลาง อื้อหือ ไม่โดน ไปที่ซ้ายทีหนึ่ง หนึ่งดาบ ซุบหลบได้อีก ไอ้เหี้ยเอ้ย ซ้ายทิ้ง อ้าว กลางโล่เฉยเลย หายหมดแล้ว ได้มาแปดร้อยเจ็ดสิบ อ้าวสบาย เหลือหกสปิน เราหมุนไปให้หมดแล้วกัน หมด หมดห้า auto spin นี้พอเลย เลิกเลิก ถอนเลย คราวนี้ถอนเลย กำไรเนาะเนาะโอ้กำไรแล้ว ไปต่อ ได้สามสิบเหลือสี่ทีแล้วเนี่ย ดูจะไปจบที่เท่าไหร่ อ่าทีหนึ่ง พอละ นี่ได้โลอีกสามสิบ จะการมาไหม ไม่มานิ่ง โอ้ ได้มาเจ็ดร้อย ก็กำไรอยู่นะ กำไรตั้งเจ็ดร้อยแน่ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ เราจะลงคลิปกันเรื่อยๆ ทุกวันอังคารและวันศุกร์ อ่า ส่วนข้อมูลเว็บไซต์ โปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรนี่เดี๋ยวผมลงใน description ให้นะครับ โอเค ลากันละเท่านี้ สวัสดีครับ